อัจฉริยะเงินไหลที่ Hype World Shop ประการที่หนึ่ง Hype World Shop มีการจ่ายรายได้ให้สมาชิกโดยใช้โครงสร้างแบบแผนไบนารีที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องการจ่าย ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา โครงสร้างแบบแผนไบนารีจะมีสองสายงาน หรือสองทีมที่เรียกกันว่าหนึ่งแตกสอง หมายความว่า ทุกคนจะมีทีมงานที่ติดตัวเองได้เพียงสองคนเท่านั้น คือด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายของเราหนึ่งคนก็แตกไปอีกสองคนรวมด้านซ้ายสามคน ส่วนด้านขวาของเราก็แตกไปอีกสองคนรวมด้านขวาสามคน และแต่ละด้านก็จะแตกคนละสองไปเรื่อยๆ การที่มีสมาชิกเพิ่มในแต่ละด้านและมีการซื้อสินค้า จะเป็นผลทำให้เกิดคะแนนหรือ พี วี ขึ้นในแต่ละด้าน รายได้หลักของแผนรายได้แบบไบนารีคือการจับคู่จ่าย เมื่อมีคะแนนด้านซ้ายเกิดขึ้น ห้าสิบ พี วี และมีคะแนนด้านขวาเกิดขึ้น ห้าสิบ พี วี คะแนนที่เกิดขึ้นนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งใดก็ได้ภายใต้องค์กรของเรา ก็จะจับคู่จ่ายให้เราคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่หากในเวลานี้ ด้านซ้ายมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น หนึ่งร้อย คนคิดเป็นคะแนน ห้าพัน พี วี และด้านขวามีสมาชิกใหม่เกิดขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนคิดเป็นคะแนน หกพัน พี วี จะเกิดการจับคู่ หนึ่งร้อย คู่ เราก็จะได้รับเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ส่วนด้านขวายังมีคะแนนเหลืออีก หนึ่งพัน พี วี ไว้รอจับคู่ในโอกาสต่อไป Hype World Shop ไม่มีข้อจำกัดเรื่องการจับคู่ ในแต่ละวันจะจับคู่กี่คู่ก็ได้ Hype World Shop จ่ายทุกคู่ และก็ไม่มีจำกัดเรื่องเวลา จับคู่ได้ตอนไหนจ่ายตอนนั้นแบบเรียลไทม์ คะแนนที่เกิดขึ้นจะอยู่ตำแหน่งใดชั้นใดก็ได้ ขอให้อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของเราภายใต้องค์กรของเรา ประการที่สอง กรณีสมาชิกเดิมซื้อซ้ำ Hype World Shop จ่ายค่าจับคู่เหมือนเดิม ในกรณีที่สมาชิกภายใต้องค์กรของเรามีรายได้เกิดขึ้น โดยจะแสดงให้เห็นในระบบของแต่ละคน สมาชิกแต่ละคนจะเบิกถอนก็ได้ หรือจะยังคงให้แสดงอยู่ในระบบอย่างนั้นต่อไปก็ได้ Hype World Shop ไม่ได้กำหนดว่าต้องเบิกถอนเมื่อไหร่ รายได้ใหม่ที่เข้ามาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่หากสมาชิกต้องการเบิกถอนสามารถดำเนินการได้ในเวลาใดก็ได้ วันหนึ่งจะเบิกถอนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัด แต่ก่อนเบิกถอนจำเป็นที่จะต้องใช้เงินที่แสดงอยู่ในระบบซื้อสินค้าซ้ำในรายการใดๆก็ได้ ในกรณีที่สมาชิกเดิมซื้อซ้ำ ก็จะทำให้เกิดคะแนนขึ้นในแต่ละด้าน คะแนนทั้งสองด้านก็จะจับคู่กัน Hype World Shop ก็จ่ายให้เราอีกคู่ละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถ้าด้านซ้ายมีห้าร้อยคนและด้านขวามีห้าร้อยคน และทุกคนซื้อซ้ำ จะจับคู่ได้ห้าร้อยคู่ เราจะรับรายได้ทันทีประมาณ แปดหมื่น บาท สมาชิกจะซื้อซ้ำกี่ครั้งก็ได้ และทุกครั้งที่สมาชิกเดิมซื้อซ้ำ ก็จะเป็นผลให้เรารับรายได้จากการจับคู่จ่ายทุกครั้ง ประการที่สาม ทุกท่านเมื่อเป็นสมาชิกของ Hype World Shop จะได้รับรหัสสมาชิกสามศูนย์ธุรกิจ นั่นหมายความว่า เราเองจะมีศูนย์ธุรกิจด้านบนที่อยู่ตรงกลางเรียกว่าศูนย์ A มีศูนย์ธุรกิจด้านล่างซ้ายเรียกว่าศูนย์ B และมีศูนย์ธุรกิจด้านล่างขวาเรียกว่าศูนย์ C เท่ากับว่าศูนย์ A แตกสองเป็นศูนย์ B และศูนย์ C การที่ตัวเราเองมีรหัสสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกสองตำแหน่ง เราก็จะมีกระเป๋าสำหรับเก็บเงินเพิ่มอีกสองกระเป๋ารวมเป็นทั้งหมดสามกระเป๋า ในขณะที่เราก็ทำงานเท่าเดิมเท่ากับว่าเราทำงานเท่าเดิมแต่มีรายได้เป็นสามเท่า ประการที่สี่ สมาชิกทุกท่านภายใต้องค์กรก็จะได้รับรหัสสมาชิกสามศูนย์ธุรกิจ การที่สมาชิกแต่ละคนมีรหัสสมาชิกสามศูนย์ธุรกิจ คือศูนย์ A ศูนย์ B และศูนย์ C เหมือนกันกับเรา การที่จะทำให้ทั้งสามศูนย์เป็นกระเป๋าสำหรับเก็บเงินนั้น ทุกคนจะต้องทำให้ทั้งสามศูนย์ Active นั่นหมายความว่า จะต้องซื้อสินค้าของ Hype World Shop ในแต่ละศูนย์ในสามแพ็กเกจแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่ง นั่นคือศูนย์ A ซื้อสินค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ศูนย์ B ซื้อสินค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และศูนย์ C ซื้อสินค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือมีคะแนนเกิดขึ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แต่ในเบื้องต้นสมาชิกทุกคนจะต้องให้ศูนย์ A เกิดการ Active ก่อน ส่วนศูนย์ B และศูนย์ C จะให้ Active ภายหลังเมื่อใดก็ได้ตามต้องการ หรือจะ Active พร้อมกันทั้งสามศูนย์ก็ได้ นั่นแสดงว่าสมาชิกแต่ละคนภายใต้องค์กรของเรา ถ้า Active ครบทั้งสามศูนย์ เราเองก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า ประการที่ห้า ยิ่งแนะนำมากยิ่งมีรายได้มากจากค่าแนะนำ Hype World Shop ไม่ได้มีข้อกำหนดในเรื่องการแนะนำคน แนะนำมากยิ่งมีรายได้มาก แต่จะขอชี้แนะว่า เราเองก็ควรแนะนำอย่างน้อยสี่คน เพราะว่าศูนย์ B ซึ่งอยู่ด้านล่างซ้ายของเราต้องแตกสองคน และศูนย์ C ซึ่งอยู่ด้านล่างขวาต้องแตกสองคน รวมแตกทั้งสองด้านเป็นสี่คน Hype World Shop จ่ายค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า สมาชิกคนใดที่เราเป็นคนแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่แล้วซื้อสินค้า หรือสมาชิกเดิมที่มีการซื้อซ้ำ ทุก ห้าสิบ พี วี Hype World Shop จ่ายให้เราประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แสดงว่าถ้าเรามีการแนะนำมากเราก็จะได้ค่าแนะนำมากด้วย ประการที่หก Hype World Shop มีการวางสายงานแบบ Auto Placement หมายความว่า เมื่อเรามีการแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาหนึ่งคน ระบบจะค้นหาตำแหน่งว่างที่อยู่ชั้นบนสุดด้านซ้ายก่อนแล้วไล่ไปด้านขวา หากไม่พบตำแหน่งว่างก็จะไล่มาในชั้นถัดไป ให้จินตนาการเหมือนการอ่านหนังสือ เมื่อพบตำแหน่งว่างก็จะวางสมาชิกใหม่ลงตำแหน่งนั้น นำไปต่อกับสมาชิกท่านใดก็ได้ แต่เราก็จะเป็นผู้แนะนำและได้ค่าแนะนำ ผลดีก็คือ จะทำให้ด้านซ้ายและด้านขวาของเรามีจำนวนสมาชิกเท่าๆกัน ทำให้เกิดการจับคู่จ่าย เราก็จะได้รับเงินจากการจับคู่จ่ายมากขึ้น และในทำนองเดียวกัน upline ที่อยู่ข้างบนเรา เมื่อเขาแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามา ก็มีโอกาสมาตกในตำแหน่งว่างในสายงานของเรา ก็จะส่งผลให้เราได้รับการจับคู่จ่ายได้มากขึ้น ประการที่เจ็ด การพัฒนาทีมงานให้เข้มแข็งส่งผลให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น หากเราได้มีการพัฒนาสมาชิกที่เราแนะนำมา ให้สามารถสร้างองค์กรของเขาให้มีจำนวนมากและมีความเข้มแข็ง ทำธุรกิจประสบผลสำเร็จ เขาจะได้รับตำแหน่งบรอนซ์ หรือ silver หรือ gold ตามเกณฑ์ที่ Hype World Shop กำหนด เราจะได้รับรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เกิดขึ้นในทีมของเขาทั้งหมด นั่นก็หมายความว่า ถ้าเรายิ่งแนะนำมากและสร้างให้เขาขึ้นตำแหน่ง เราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย รายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น และรายได้จะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ คือไม่ต้องรอเวลา เราเองจะเบิกถอนเมื่อใดก็ได้ วันละหลายครั้งก็ได้ Hype World Shop มีแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบัน ที่ยังรอให้ทุกท่านเข้ามาเก็บเกี่ยวด้วยวิธีการทำงานที่ง่ายที่สุด และรับรายได้ไร้ขีดจำกัดกับแผนอัจฉริยะเงินไหลที่ Hype World Shop